เอาเฮ้ย ลงมา เขาให้อภัยแล้ว ใจเย็นๆฮะ ขึ้นไปทำไมใจเย็นๆ <laughs> โอ้ยช่างกลื่นครับ รายการซ่อมอีกแล้วเป็นช่างอีกแล้ว
ว่าลาออกจากช่างแล้ว
<laughs> ช่างกลื่นว่าลาออกจากช่างแล้วครับ อ่า ช่างกลื่นจะเทคอนกรีตแล้ว เดี๋ยวซ่อมแซมกันครับ โอ้ปูนนี่ หนาตึ๊บเลย เดี๋ยวเช็ครถก่อนครับเช็ครถก่อนก่อนจะลง งานคอนกรีตนะครับ ก็ได้รถทีมงานมานะครับ รถทีมงานมาแต่ก็ต้องมาเช็คเองนะครับ ปูนแน่นติดเต็มรถไปหมดเลย โอ้ ดูครับ เออดูครับนี่เต็มตูดเลยครับ โอ้โห <laughs> ของเสียวุฒินะครับ รถเสียวุฒิ เดี๋ยวโทรตามแยกหน่อยเสร็จ อ่ะเคาะเคาะรอแยกไป โอ้โหหนาตึบเลยครับ หนามาก ติดรูเลย ระวังพลาดโดนมือเด้อ อันนี้ก็ ยุงครับยุง ช่างกลืนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยุงครับ นี่ ไงล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทคอนกรีตกันนะครับ เอาช่างโอ๊ตเอาปอนมา ฮะ
ปอนเนี่ย
โอ้ปอนไปไหนหมด
เนี่ยตาตู
เอาโทรไปดิเสร็จหรือยัง แยกกับปอน
นี่
เสีย เสียวานเสียแล้ว ซ่อมไม่ได้ของ อะไรนะสเตลเล่ ปอนยาวสีดำหายครับ ใครเอาไปเอามาส่งคืนด้วยเด้อ ปอนหาย เตรียมเทคอนกรีตครับ เดี๋ยวให้ ช่างดมสั่งอะไรคันนู้นมาครับ พวกเสื้อสูบก้านสูบ เพลาลาวลิ้น โอ้หลายอย่างครับ หลายอย่างเดี๋ยวสั่งมา ทำไมจวดเหมือนเดิม ให้จวดเหมือน วี หนึ่งครับแต่ วี สอง คันนี้ก็ต้องเปลี่ยนซีลหัวใจเหมือนกัน จะเอาให้จวดเหมือนคันก่อนแล้วครับ คันนี้น่าจะจวดกว่านะ ดูดูทรงไปแล้วน่าจะจวดกว่าครับ ก่อนที่ลองก็ เครื่องอะไรก็ใหม่หมดลองนี้เริ่มแรงแล้วแรงแล้วพอดีเครื่องพังครับ ไม่รู้ทำมายังไงฟิตมายังไงเครื่องพังนะไม่ใช่ช่างดมนะ ช่างก่อนช่างดม ยังไม่ได้สักบาทเลยครับยังไม่ได้ขุดสักบาทเลย เพิ่งลองในเครื่องพังนะครับเครื่องทำมาใหม่ ยังงงๆอยู่ ช่างก็เฉยครับไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่เป็นไรครับ ก็ญาติญาติกันนี่แหละครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า โชคร้ายไป เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเท คอนกรีตนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม โอ้นี่รถแต่งนะครับนี่ โอ้นี่รถแต่งนะนี่เห็นไหม อืม เดี๋ยวโทรตามแยกก่อน
Rồi rồi.